ผมได้ใช้ 4T และประทับใจมากครับ ที่ลดต้นทุน ผมเคยใช้ปุ๋ยเคมี 30 ลูก ตอนนี้ผมใช้แค่ 15 ลูก แบ่งหว่านเป็น 3 ครั้ง ครั้งละ 5 ลูก เคยได้ข้าว 20 ไร่ได้ 17 เกวียน พอเริ่มมาใช้ 4T กับบูสเตอร์แล้ว ข้าวขึ้นถึง 35 เกวียนต้นๆ อยากให้เกษตรกรลองใช้ดูครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน 4T อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนฟ้าดีนะครับ น้ำนองอากาศดี ผลผลิตดีล้นนากันทุกเจ้า ราคาข้าวไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะ เรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์คู่นี้กันดีกว่าผลิตภัณฑ์บูสเตอร์กับ 4T และมาพบกับเกษตรกรที่ใช้ตัวนี้อยู่เป็นประจำน่าจะ 3-5 ปีแล้วล่ะ และประสบผลสำเร็จ เรามาพบกับเขากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับผู้ชมครับชื่ออะไรเอ่ย
ผมสุพจน์สัตบุตรครับ
เรียกเสี่ยพจน์ได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ถึงขนาดเสียครับ
<laughs> ยังไม่ถึงกับเสี่ยนะครับปลูกข้าวมาตลอดชีวิตทั้งชีวิต
ครับ
พื้นที่ทำนากี่ไร่ครับพี่
60 กว่าไร่ครับ
60 กว่าไร่ครับท่านผู้ชม แต่แปลงที่เราจะมาคุยเนี่ย แปลงนั้นอยู่ที่ 20 ไร่
20 ไร่ได้ 35 เกวียน
โอ้โหเฉลยเลย 20 ไร่ได้ 35 เกวียนนะครับ
ครับ
ถือว่า ผลผลิตเนี่ยไม่ขี้เหร่เลย แล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้ได้ อันนั้นคือ เรียกผลลัพธ์ เรามาดูก่อนว่าทำไมถึงทำได้ถึง 35 เกวียน แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยได้ไหม 20 ไร่แปลงนั้นข้าวพันธุ์อะไรครับ
ผมทำ MG อยู่ครับ
MG วิธีการหว่านปุ๋ยดูแล
เบื้องต้นก็ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
20 ไร่ก็ใช้ 10 ลูก ใช้สีว่าไร่ละครึ่งลูก
ปกติคือใช้1 กระสอบ2ไร่ไร่ละครึ่งลูกนะคะโอเค20
ไร่ ครับ
ไร่ก็10 ลูกเป็นมาตรฐาน
ครับผม
อันนี้หว่านกี่ครั้ง
หว่าน 3 ครั้ง
แบ่งหว่าน
แบ่งหว่าน 3 ครั้ง ช่วง 20 40 60
ก็คือรวมแล้วก็คือ
3 ครั้ง
3 ครั้ง10 ลูก
ครั้งละ 10 ลูก
ครั้งละ10 ลูกครับ
ถามเที่ยวก็ 30
3ครั้งคือ30นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักเรื่องการปลูกข้าวก็คิดว่า3 ครั้งแค่10 ลูกเอง ครั้งละ10 ลูกแบ่งหว่าน3 ครั้งรวมเป็น30 ลูก
30 ลูก
ราคาปุ๋ยลูกเท่าไหร่ครับ
ตอนเมื่อก่อนมันอยู่ที่เกือบ700 บาท
เอา700คูณ30นะครับอันนี้คือต้นทุนที่เกษตรกรต้องเจอนะฮะไม่ใช่แค่ค่าปุ๋ยนะครับ ค่าหว่านค่าจ้างฉีดค่าเตรียมแปลงค่าเมล็ดพันธุ์ค่าอะไรจิปาถะและค่าสารกำจัดศัตรูพืชนั่นคือยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงและยาฆ่าเชื้อราในอดีตใช้ยาฆ่าแมลงเยอะไหมครับ
ก็ใช้เยอะอยู่ครับ
ก็ใครว่าดีฉันก็ซื้อหมด
ซื้อหมดแหละก็มันเป็นแล้วเนาะก็ต้องทำให้หาย
ทั้งบัวทั้งกระทู้ควายพระอินทร์ทั้งหนอนไอ้เพี้ยกระโดดน้ำตาลเต็มไปหมด
ใช่ ใช่ครับ
ยาฆ่าเชื้อราล่ะ
ตอนนั้นใช้ยาฆ่าเชื้อราทั่วไป
ทั่วไปโดยเฉลี่ยเนี่ย ใช้ยาฆ่าแมลงเยอะไหมกี่ขวดต่อรอบยาฆ่าเชื้อรากี่ขวดต่อรอบ
ก็ไปร้านจัดถึงก็ประมาณ 20 ไร่ก็ประมาณ 5,000 ขึ้น
5,000 ขึ้น
ขั้นต่ำ
แล้วต้องฉีดกี่รอบต่อหนึ่งฤดูกาลนะ
บางครั้งก็ต้องครึ่งเดือนฉีดทีนึงมั่ง 7 วันฉีดทีนึงมั่ง แล้วแต่โรคที่จะลงครับ
5,000 นะครับต่อรอบฉีด เดือนละครั้งปลูกข้าวก็อย่างน้อย 3-4 เดือนนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาจริงๆก็ฉีดเฉลี่ย10วันครั้งหรือ7วันครั้งอันนี้คือต้นทุนที่ค่อนข้างสูง
ครับผม
แล้วเริ่มรู้จักบูสเตอร์ 4T กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ
เกือบ4ปีแล้วนะฮะ
ครับเกือบ4ตก4 ปีนี้นะครับ
เท่าที่รู้จักกันเนี่ย4ปีแล้ว เริ่มฉีดเลยมีคนแนะนำฉีดเลย
แดงดอนลานแนะนำให้ใช้
อาจารย์แดงดอนลานนะฮะมาแนะนำให้ใช้
ครับผม
โซนสุพรรณนี่ต้องบอกว่าอาจารย์แดงเขารู้จักคนเยอะแยะไปหมด ตอน
เราก็ เลยถามว่าไอ้ซอง600เนี่ยมันได้ผลเชียวเหรอขนาดปุ๋ยมันยังไม่ได้ผลไอ้ซอง600ได้ผลเชียวเหรอ
600
ก็เลยลองใช้ดู
<laughs> ขนาดปุ๋ยหว่านข้าวยังได้ผลไปไม่ดีในอดีตเนี่ย20ไร่อะได้เยอะ
ก็ได้ 70-80 ถังต่อ1ไร่ แต่เราหัก
10
ลบกบหนี้แล้วก็แทบไม่เหลือ
ไม่เหลือแต่ก็ต้องทำเพราะมันคืออาชีพเรา
ก็ค่าความจำเป็น ค่าปุ๋ยค่ายา ถ้าเราไม่ทำมันดีกันนั้นข้าวหมื่นกว่าเราก็ไม่มีนาทำ
โอ้ยก็เฉลี่ย20ไร่ก็ได้ประมาณสัก18-19 ตันถึงไหม
ประมาณนั้น 17 ตันขั้นต่ำ
17 ตัน ขั้นต่ำขั้นสูงอะ
ขั้นสูงก็เต็มที่ก็19
ยังไม่ล้น
ยังไม่ลด
<laughs> ผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับหลายคนจะบอกว่าใช้ปุ๋ยเยอะใช้ยาเยอะแต่ผลผลิตกลับไม่เยอะมันเป็นปัญหาที่ต้องหาทางออกแล้วเริ่มจากรู้จักครั้งแรก 4T ซองละ600
ครับ ก็ลองใช้ดู มันก็ลดต้นทุนมาได้
ฮะ
คือลดค่าปุ๋ยไปได้ครึ่งหนึ่งขั้นต่ำ
จาก30กระสอบนะครับ
ครั้งหนึ่ง5 ลูก
ลดครั้งละ 5ลูก
ครึ่งหนึ่งครั้งละ5 ลูก 3 ครั้งก็15 ลูก
ลดไป 50% นะครับปุ๋ยลูกละ 700-800 นะครับลดไปครึ่งหนึ่งถือว่ายังไงก็คือเงินเก็บแล้วล่ะ
ครับ
อย่างน้อยก็เอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่าจ้างหว่านหรือค่าจ้างฉีดก็ได้แล้วยุคนี้ใช้โดรนกันเยอะแยะ
ใช่ครับ
ก็เลยเอา 4T Booster มาฉีด
ครับ
หนึ่งฤดูกาลนี่ฉีดกี่ครั้งครับ
ผมจะฉีดทุกครั้งเมื่อฉีดยาฆ่าแมลงบวกลงไปหรือเมื่อข้าวหว่านปุ๋ยเสร็จใหม่
พอข้าวหลังหว่านปุ๋ยก็ฉีดเลยเบื้องต้นคือลดปุ๋ย 50% ครั้งแรกที่แบบประทับใจเลยก็คือจาก17ตันต่อ20ไร่เนี่ยมันเพิ่มมาครั้งแรกนี้แบบ
ๆ ครับผม ก็พอเริ่มใช้ตัวนี้มาก็ถึงได้บอกว่า 20 ไร่มันได้ 35 ตัน
20ไร่ได้17ตันแต่หลังจากฉีดแล้วเนี่ยตาม
มันกระโดดขึ้นมา
step ก็คือถ้ามีหนอนมีแมลงก็ผสมไปเรื่อยเลย17ตัน เปลี่ยนมาเป็น35 ตัน
35 ตัน
ถ้าเราคิดตัวเลขกันง่ายๆเลยนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้น 100% ไหม
ครับผม
1เท่าตัวนะครับ ถ้าตันละหมื่นใช้วิธีการเดิมเราได้แค่ 170,000เปลี่ยนวิธีการปีนั้นถ้าตันละหมื่นได้เท่าไหร่ครับ
ครับผม 300,000 ฝ่า
<laughs> ฝ่านิดๆอีกครึ่งแสนนะประมาณ 350,000 นะครับเป็นความประทับใจแรกของพี่ที่ใช้ใช่ไหม
ครับผม
เอาละยาก็ใช้น้อยสารกำจัดศัตรูพืชก็ใช้น้อย แล้วก็เริ่มใช้ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยจนตอนนี้แบบหลายๆคนก็มาหาจะติดต่อกับเรา
ครับผม
ให้เราไปสอนด้วย
ครับ
เห็นว่าเอาไปสอนญาติพี่น้องตามต่างจังหวัดด้วย
ครับแถวสุรินทร์ครับ
แถวสุรินทร์เขาประทับใจไหมฮะ
ครับประทับใจแต่ยังไม่ซื้อยังขี้เหนียวอยู่
โอ้โห เขาอาจจะมองว่าเคยใช้แบบของใหญ่ๆ ราคา 600-700 วันนี้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ของเล็กนิดเดียว ขวดเล็กนิดเดียวป้องกันโรคกำจัดแมลงผลผลิตเพิ่มขึ้นจริงนะครับ ถ้าไม่เชื่อให้มาหาคุณพี่
สุพจน์ครับ
คุณสุพจน์ที่
สัตบุตรสำนอ
สามนอ
ตำบลโคกเท่า
โคโคเท่า
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ้าใครไม่ชัวร์ไม่มั่นใจมาหาพี่พจน์ได้นะครับ
ครับ
เอาละสุดท้ายแล้วพี่ฝากอะไรกับเกษตรกรผู้ทำนาที่ช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาราคาข้าวไม่สูง แต่ถ้าเราลดต้นทุนได้ยังไงก็คุ้มพี่ฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านเลยครับ
ก็ลองเปิดใจใช้ดู ถ้ามันดีก็ใช้ไปเรื่อยๆถ้าไม่ดีก็หยุดใช้
แต่พี่ใช้มา 4ปีแล้ว
แต่ผมใช้มา4 ปีแล้วผมใช้มาตลอด
แสดงว่ามัน
ได้ผลครับ
<laughs> ดีไม่ดีไม่รู้ที่รู้ๆคือใช้แล้ว
ใช้มาตลอด
ได้ผลตลอดโอเคนะครับ วันนี้ทางทีมงาน 4T ต้องขอขอบพระคุณพี่พจน์นะครับ ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็เอาความรู้การปลูกข้าวบอกกับเกษตรกรทุกคนขอบคุณครับ
ครับ
เพิ่มพลังให้พืชเติบโต